วันนี้จัดให้ตามคำเรียกร้องครับ ผมจะใช้เทคนิคมั่ว pattern ทำกำไรในเกม Blitz ของ Exnova ผ่านมือถือนะครับ โดยที่เราจะใช้มั่ว pattern ปกติเอากำไรต่อไม้ที่ 5 บาทนะครับ ย้ำนิดนึงครับไหมครับ การเทรด Blitz เนี่ยมีความเสี่ยงนะฮะ ควรฝึกโดยการใช้บัญชีทดลองก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจห้ามลงทุนเป็นอันขาดนะครับวันนี้ผมใช้ 6 ไม้ครับเพื่อนครับ โอกาสชนะมีถึง 98.44 นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะทำกำไรได้ไหมครับ ผมใช้แบบ pattern แรกครับ เป็นมังกร 4 ตัวครับ คือ put 4 call 2นะครับเตรียมตัวฮะ เอาทีละรอบนะครับ put 4 call 2นะครับ ไม้1ครับ จัดไปเลยฮะ put ครับ put แล้วนะฮะ ลองดูครับไม้1ครับทำกำไรได้ไหมครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ1 win เรียบร้อยนะครับ ไปที่มังกร 4 ตัวครับ เอา call 4 put 2นะฮะ มังกร 4 ตัวตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ มังกร 4 ตัวนะฮะลองดูครับ call 4 put 2นะครับ รอแท่งต่อไปนะครับ เตรียมตัวฮะ แท่งนี้ครับ โอเค จัดไป call 4ครับเป็นครับ เนี่ยนะฮะ มันจะ late นิดนึงนะฮะสำหรับการผ่านมือถือนะครับ แต่ก็กำไรอยู่นะครับโอเค ต่อไปปิงปองนะฮะ อันนี้ถูกไม้หนึ่งรัวๆนะฮะ ปิงปองครับ อันที่3นะฮะ ผมจะเล่นแบบ put call put call put call นะฮะจัดไปครับเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะสำหรับแท่งแรกครับ put นะฮะ put ครับ ถ้าผิดนะฮะ เราก็จะทายที่ไม้ต่อไปฮะ เดินเงินไม้2ครับ ลองดูฮะว่าได้หรือเปล่านะฮะกำไรครับเพื่อนครับกำไรงั้นเราก็กลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่นะครับ โอเคนะฮะ มันอาจจะดูงงๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเชื่อว่าเพื่อนน่าจะเข้าใจอยู่นะฮะ pattern 4ครับ เราจะทายแบบเป็น 2 ตัดครับ เริ่มจาก put 2 call 2 put 2นะครับลองดูฮะ เริ่มที่ไม้หนึ่งใหม่นะฮะ เตรียมตัวครับ Put ครับ put ครับ put 2นะฮะ ตอนนี้มันจะ delay นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็คือความน่าจะเป็นเรียบร้อยเฮ้ยถูกไม้หนึ่งหมดเลยว่ะ อะไรวะนี่นะฮะ2ตัดครับเป็นครับ call 2 put 2นะฮะ call 2นะฮะ ลองดูครับ 6 ไม้ครับ เตรียมตัวฮะ รอแท่งต่อไปนะฮะ เตรียมตัวครับ เตรียมตัวฮะ put call ไปฮะ call 2นะครับเป็นครับ ลองดูครับ call 2ตานี้น่าจะผิดละนะครับผิดครับ เราไปไม้2ครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ นี่นะฮะ call 2นะครับ ลองอีกทีครับ call 2ครับ นี่ไม้ที่2นะครับ ลองดู อย่างนี้ก็ได้นะฮะ มั่ว pattern เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเริ่มที่ราคากราฟนะครับ put 2ครับ เรายังเสียอยู่นะฮะ เราไปที่ไม้3ครับ ไม้3เราใช้ที่นี่นะฮะ82นะครับ โอเคนะฮะ เตรียมตัวฮะ put 2นะครับ เตรียมตัวฮะ รอครับ จัดไปฮะ put ครับ นะ put แล้วนะฮะ put ไม้ ไม้ที่3นะครับ กำไรนะครับ หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามกันได้นะฮะ โดยการที่ จิ้มที่หน้าโปรไฟล์ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ